เชื่อหรือไม่ว่ามีคนกำลังแอบรักคุณอยู่ อย่างหัวปักหัวปำแต่ไม่กล้ามาสารภาพรักกับคุณเสียที นั่นก็เป็นเพราะคุณมีลักษณะนิสัยบางอย่าง ที่ดึงดูดคนบางคนและทำให้พวกเขารู้สึกตกหลุมรักคุณมากเสียเหลือเกิน แล้วนิสัยที่ว่านั้นคืออะไร แบบทดสอบนิสัยที่เอามาฝากวันนี้จะช่วยบอกคุณเอง เลือกวงกลมที่คุณชอบและลองฟังเฉลยได้เลย วงกลมที่ 1 คุณเป็นคนโดดเด่นและเป็นที่สนใจอยู่เสมอ ไม่ว่าคุณจะไปที่ไหน คุณเป็นคนเข้มแข็ง กล้าหาญและไม่ค่อยกลัวอะไร เวลาตั้งใจทำอะไร คุณจะทุ่มเทเต็มร้อยและใส่เต็มที่จนกว่าคุณจะทำสำเร็จ คุณถึงจะยอมหยุด คุณมีความเป็นผู้นำสูงและบางครั้งก็เผลอทำอะไรเท่ๆแบบไม่รู้ตัว นั่นแหละทำให้บางคนเขาแอบชื่นชมคุณเอามากๆ แต่ไม่กล้ามาบอก เพราะกลัวคุณมีเจ้าของอยู่แล้ว วงกลมที่ 2 คุณมองโลกในแง่ดีเสมอ แม้ในสถานการณ์ที่คนอื่นยอมแพ้ไปแล้วก็ตาม ไม่ว่าคุณจะอยู่กับใคร คุณก็สามารถนำแสงสว่างและความสบายใจมาให้คนรอบข้างได้เสมอ คุณเป็นคนซื่อสัตย์มีความรับผิดชอบและเข้ากับคนอื่นได้ง่าย นอกจากนี้คุณไม่เคยลืมใครไว้ข้างหลัง คุณดูแลเอาใจใส่ทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน ก็เลยทำให้คนที่เขาแอบชอบคุณ คิดว่าคุณเป็นคนเจ้าชู้ ชอบหว่านเสน่ห์ไปทั่ว วงกลมที่ 3 คุณชอบอยู่คนเดียว เป็นคนเก็บตัว รักสันโดษ และไม่ค่อยสุงสิงกับใคร แต่คุณเป็นคนใจดี ห่วงใยคนอื่น และดูเท่แบบที่คุณก็ไม่ทันรู้ตัว บางครั้งคุณมักจะแสดงพฤติกรรมบางอย่าง ที่ทำให้คนอื่นรู้สึกหวั่นไหว คำพูดและถ้อยคำที่อ่อนหวานจากปากของคุณ คือน้ำชโลมใจของใครบางคนใกล้ตัว แต่เขาก็ไม่กล้ามาสารภาพรักกับคุณเสียที เพราะกลัวว่าคุณจะไม่ได้มีใจให้เขาเลย วงกลมที่ 4 คุณเป็นคนอ่อนไหว ให้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผล และไม่เขินอายที่จะแสดงอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองต่อหน้าคนอื่น คุณก็เลยเป็นเหมือนเด็กน้อยในสายตาคนรอบข้าง และมีบางคนที่รู้สึกอยากปกป้องดูแลคุณเหลือเกิน หัวใจของเขาเจ็บปวด เวลาเห็นคุณร้องไห้ แต่ที่เขาไม่มาสารภาพรักกับคุณเสียที เพราะดูเหมือนว่าคุณจะมีคนอื่นอยู่ในใจเสียแล้วนี่สิ หวังว่าทุกคนจะนำคำทำนายไปเป็นแนวทางวางแผนชีวิต ควบคู่ไปกับการใช้สติ ตั้งอยู่บนความไม่ประมาท แล้วชีวิตจะราบรื่น ดวงเปิด ดวงปัง แน่นอน